สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปนี้ช่างต๋อย บ้านดอนจะพามาทำ กับข้าวนะครับ ผัดพวงไข่นะครับผัดเผ็ดพวงไข่นะครับ เดี๋ยวมาดูเอาแบบ ผัดแบบพื้นบ้านแล้วเนี่ยครับไม่มีสูตรอะไรนะครับ ใส่น้ำมันลงไป นะครับ น่าซื้อนะครับซื้อมาจากซุนเฮงพลาซ่า69 บาทนะครับได้ ครบหมดเลย แต่เขาไม่ให้พวก ไม่ได้แค่พวกชูรสน้ำปลานะครับ พวกพริกแกงพวกอะไรนี้ได้หมดเลยนะครับ ดูเอานะครับดูเอาอาจจะอธิบายได้ไม่มากนักนะครับ พอมันเริ่มหอมนะครับแล้วก็ เอาเนื้อลง ไข่แตก นี่ ถ้ามันแข็งไปนะครับเราก็เอาน้ำใส่นะครับเราต้องใส่อยู่แล้วนะครับ ผมชอบแบบมีน้ำนะครับ แม่บ้านถามว่าถามว่าแขนแปลว่าอย่างมันแขนก็คือมันแห้งนะครับถ้ามันแห้งไปนะแบบว่า เราลวนไปเรื่อยๆแล้วมัน รู้สึกว่ามันแห้งอ่ะ บางคนเขาก็ชอบแบบ ผัดแบบแห้งๆนะครับ แต่ผมไม่ชอบแบบแห้งนะครับผม ต้องมีน้ำ ห่วยอย่ามาแตกปรุงปังใครได้ล่ะ ยังไม่ปรุงนะครับเราต้อง รอให้ตัวนี้มัน สุกก่อนแล้วก็เติมน้ำแล้วค่อยปรุง สูตรใครสูตรมันนะครับ เราไม่ใช่เชฟครับเราทำแบบรวดเร็วไม่ได้ครับ เดี๋ยวเติมน้ำก่อนแล้วเราค่อยปรุงแล้วเราก็รอให้มันเข้าเนื้อนะครับ น้ำก็สัก1 ลิตรนะครับ แล้วเราก็จะปรุง แล้วเราก็จะปล่อยให้มันเข้าเนื้อไม่ใช่ตัวนี้เกลือ เกือบเล่นเกลือแล้ว ผงนัวตามความชอบนะครับตัวนี้มีผงนัวกับรสดีอยู่คนละครึ่งนะครับ มีผงนัว มีซอส อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเปรี้ยว มีน้ำปลานิดนึง โอ้ ของแท้เลยน้ำปลา พอ อร่อยแล้ว เตรียมเสิร์ฟ นี่ น้ำจงเลง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลงผักลงอะไรไปมันก็ น้ำมันก็จะแห้งลง เท่านี้ก็อร่อยแล้วนะครับเดี๋ยวชิมดู อือหือ อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยอะไรกัด โอเคเราก็จะ สูตรของเราคือการใส่มะเขือก่อน มะเขือ พริกไทย เขาให้มาหมดเลยนะครับนี่ ผมบอกได้เลยว่า69 บาทนี่คุ้มนะครับ มะเขือพริกไทยใบมะกรูด ดูเหมือนน้ำเยอะนะครับแต่เดี๋ยวคอยดูตอนเสร็จ นี่เห็นไหมครับพอมันไม่เดือดมันก็อยู่แค่นๆเหมือนเดิม เราก็จะรอให้มะเขือสุก
ขิงคือบ่ใส่ขิงกับใบบักกูด
คอยบ่ทันใจโอ้ยเจ้าอย่าเพิ่งเปิดระบบอัตโนมัติก็ได้เท่าคอยจะเฮ็ดให้เจ้ากินเจ้าไปอาบน้ำไป
เอาเขาบ่ใส่ให้มันหอม อยู่นำกัน
ใส่ลงไปมันก็หอมน้ำกันเบิดนั่นล่ะ แต่ใจเย็นๆ คอยก็เฮ็ดแบบนี้แหละให้เจ้ากินบางหันที่เจ้าว่าแซ่บๆน่ะ คอยบ่ได้ใส่พร้อมกันเทื่อเดียวเบิดดอก ผัดย่านคอยบ่ใส่ นี่ ถึงคิวที่ต้องใช้แล้ว นี่ครับ ครบเซต ตั้งกระทะขึ้นเทลง กินได้เลย เขาก็มีหลายอย่างนะครับเขาพวกผัดเผ็ดหมูป่าพวกอะไรก็มี นะ ต้มยำก็มีนะครับ หอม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  หอมอีหลีบ่ได้ตัว เป็นได บอกแล้ว เข้ม พอแล้ว พอแล้วผมจะกินวันนี้นะครับ
กินผัดปลาดุกมันด้วย กินผัดปลาดุกนั่น
เอาออกมาตัว
อันนี้ดิ
โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ
จานเขาโอ้ยว่าแต่มันเสีย
นี่ อร่อย อร่อยอย่าบอกใครแต่ถ้าไม่อร่อยมาบอกผม แซ่บไม่แซ่บอยู่ที่คนปรุงนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ของเขาจัดมา69 บาทนี่ เชื่อบอกว่า กินได้2คาบนะครับ นี่69 บาทนี่กินได้2คาบนะ อ่ะพอแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วนะครับ แซ่บแซ่บนะครับ